วันนี้นะครับเอาแบตเตอรี่มาสองตัวนะครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมออกมาดักนะครับ ใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวนะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ วันนี้ผมเอามาผิดนะครับ เอาแบตที่ไม่มีไฟมานะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเปลี่ยนนะครับ แต่ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาแบตเตอรี่สองตัวนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ นี่นะครับเพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ชาร์จไฟยังไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับเอาลำโพงมาสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเปลี่ยนตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม่มีไฟนะครับ ผมเอามาผิดตัว นี่นะครับ วันนี้เป็นเดือนสว่างนะครับ ไอช่วงเดือนมืดนะครับ เดือนมืด ตอนนั้นนะครับ ฝนตกนะครับ ก็เลยแมงจีซอนไม่ค่อยเข้านะครับ อันนี้เป็นรูเดิมนะครับ ที่มีคนอื่นเขามาดักไว้นะครับ อันนี้ผมมาดักต่อจากเขานะครับ เพราะว่าขี้เกียจขุดรูนะครับ นี่ดินแข็งโป๊กเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูดินก่อนนะครับนี่นะครับ จะดักต่อจากเขาเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมจะเปิดเสียง เปิดเสียงไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีแมงจีซอนบินมาบ้างนะครับ จะได้ให้เพื่อนๆดูไปเลยนะครับว่ามีแมงหรือไม่มีแมงนะครับจะเปิดไว้ทั้งสองตัวนะครับ นี่จะขุดเพิ่มอีกนิดนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอาแบตมาใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบตที่ใช้ประจำนะครับ ส่วนแบตตัวนี้นะครับ แบตตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ อันนี้เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่กลับไปเอาแบตเมื่อกี้นะครับ แมงจีซอนก็เริ่มเข้าบ้างแล้วนะครับ วันก่อนนะครับเปิดแบตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ลำโพงฮอร์นตัวนี้สองตัวปรากฏว่า แบตหมดนะครับไม่รู้หมดตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ตอนกลางคืนไม่ได้ออกมาดูนะครับ สายพันธุ์กันนะครับนี่ นี่เมื่อกี้ผมก็ได้ไปเอาไฟมานะครับ โอ้ ตรงนั้นก็มีคนเปิดนะครับเสียงดังเลยนะครับนะเขาใช้ฮอนตัวใหญ่นะครับตรงนั้น เดี๋ยวผมจะวางไฟไว้แถวๆนี้นะครับ ไฟไม่มีที่ห้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานตอนเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ โอ้แมงจีซอนไม่ค่อยมานะครับได้นิดเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับแบตอยู่เต็มเลยนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้เสียงยังดังเต็มที่อยู่นะครับ ส่วนลำโพงตัวนี้นะครับรู้สึกว่าแบตใกล้จะหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ชาร์จไฟไว้นะครับ นี่นะครับตัวนี้แบตอ่อนนะครับ เห็นครับแมงจีซอนมานิดเดียวนะครับก็ไม่เยอะนะครับก็ได้ เอาไปทอดก็น่าจะได้กระทะหนึ่งนะครับ แต่ รู้สึกว่าจะมีมาแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับดักไว้หลายวันแล้วนะครับไอ้ คนที่มาขุดหลุมไว้ก็น่าจะดักหลายวันแล้วครับอันนี้ผม ขี้เกียจไปขุดหลุมนะครับ ก็เลยมาเอาหลุมเดิมที่เขาขุดไว้นะ เดี๋ยววันหลังนะครับผมจะไปหาขุดหลุมใหม่ที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอติดตามชมนะครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับเสียงที่เขาดักเมื่อคืนนะครับก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงนั้นเขาดักประจำทุกวันนะครับ จะเป็นลำโพงฮอร์นตัวใหญ่นะครับ แมงจีซอนอาจจะหมดก็ได้นะครับแถวนี้เพราะว่า เขาดักทุกวันตรงนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ